สวัสดีสมาชิกเพจหางานนะครับ ทั้งที่ช่อง YouTube เพจหางานและที่เพจ Facebook เพจหางานด้วยนะครับ รวมไปถึงที่เว็บไซต์ 2019job.com นะครับ มีงานมาฝากครับ รับสมัครพนักงานครัวนะครับ ผู้ช่วยแม่ครัว รายละเอียดของงานครับ ร้านยัมมี่นะครับ รับสมัครด่วนพนักงานร้านยัมมี่ยำ ชื่อร้านยัมมี่ยำนะครับ หลังเครือสหพัฒน์ รับสมัครพนักงานครัวผู้ช่วยแม่ครัว 1 ตำแหน่งครับ ไม่จำกัดวุฒิการศึกษานะครับ เพศหญิงอายุ 25-45 ปีทำครัวได้จะพิจารณาเป็นพิเศษครับ เป็นคนที่อารมณ์ดียิ้มแย้มแจ่มใสนะครับ ซื่อสัตย์ขยันอดทน สถานที่ทำงานหลังเครือสหพัฒน์ครับทำงาน 6 วันต่อสัปดาห์นะครับ หยุดได้ไม่ตรงกับเสาร์อาทิตย์นะครับ เว้นมีเหตุจำเป็นก็หยุดได้นะครับทำงาน 8 โมงเช้าถึง 4 ทุ่มครับ มีเวลาพัก 1 ชั่วโมง รายได้ 300 บาทนะครับ ถ้าผ่านโปรนะครับ ก็จะพิจารณาเพิ่มค่าจ้างให้ ขอคนที่รับได้นะครับ งานไม่หนักครับ เป็นผู้ช่วยแม่ครัวนะฮะ หมายเลขโทรศัพท์ติดต่อก็หมายเลขนี้ครับ 087-559-3895 นะครับ 087-559-3895 นะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ ถ้าคุณดูอยู่ที่ YouTube ฝากกดติดตาม YouTube ถ้าคุณดูอยู่ที่เพจ Facebook ฝากกดถูกใจเพจด้วยนะครับ เราจะมีงานมาอัปเดตให้คุณต่อเนื่องนะครับ งานโรงงาน งานหน่วยงานต่างๆ งานบริษัททั้งบริษัทใหญ่บริษัทเล็กนะครับ งานห้างร้านต่างๆ เรามีมาอัปเดตให้คุณเรื่อยๆนะครับ อย่างต่อเนื่อง ฝากกดติดตามไว้นะครับ